อ่านี่วันนี้เราจะลองมาดูสวนอันนี้ฮะเป็นสวนของญี่ปุ่นนะฮะ
แต่มันสไตล์จีนมันจะสไตล์จีนนะไม่ใช่ญี่ปุ่น
อ่าถ้า อ่าสไตล์จีนใช่
ข้างในจะมีน้ำตก
ใช่
อุ้ยปลาตัวเบลอเลย
หลังกำแพงก็จะมีน้ำตกนะฮะน้ำตกจำลองแล้วก็มีภาษาจีนไม่รู้ว่าภาษาจีนหรือญี่ปุ่นนี่แหละ
อันนี้ภาษานี่มันจะเหมือนเมืองจีนมัน
นี่ เหมือนไก่เซี่ยงไฮ้อ่ะ
เออมันเข้ามาก็จะเป็น
คล้ายๆเหมือนเซี่ยงไฮ้อ่ะ ข้างในมีมีน้ำตกน้ำตกให้ ให้ดูนะฮะ
มันก็คล้ายๆกับคุณเคยไปเที่ยวไอ้นี่ใช่ไหม
มี
อ้าวเขาจะพามาท่องแกะ
เจดีเจดีเจดี
นี่เห็นผู้ชั่ว
นี่นี่เสาแกะจากหินทั้งต้น ทั้งก้อนเลยนะฮะ เสาสี่ต้นข้างหน้านี่
เสามังกร
เสามังกร สองฝั่งเป็นเจดีย์นะฮะ ภายในเจดีย์มีพระพุทธรูปแกะสลักนะฮะอยู่ตรงฝาผนัง แล้วก็ไม่ไม่สามารถขึ้นไปได้นะฮะเพราะไม่มีบันได นะฮะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน
มีแจกันโบราณ
มีของโบราณเก็บให้ให้ดู อ้าวเป็นของมีค่า
แต่เลยน้ำใจนะ
ออกมาทางนี้จะมีน้ำตกมีเต็นท์ นะฮะมีสะพาน
อันนี้ก็ อันนี้ก็เข้าไปทางนี้ได้เอาไปที่มันตก นั่งเลย ทีนี้เราบริเวณสี่แยก ไม่
หน้า
จตุรมิตรสี่สี่มุมในบ้าน
จะมี นะฮะ
มีสัญลักษณ์ของสัตว์สี่
อันนี้คือ
ไม่พลาดจากการ
นกกระเรียน
นกกระเรียนไม่ไม่พลาดจากกันแล้วก็อันนี้คือ
กิเลน
อ่ากิเลนกิเลนคืออะไร
ไอ้กิเลนมันสัตว์แสดงว่าคืออะไรอ่ะ
สัตว์มงคลใช่ไหม
ก็สัตว์มงคลกิเลนมันสัตว์มงคล
เอ่อไม่
กิเลนมันก็มันมันมันหมายความว่าอะไรก็ไม่รู้ฮะ
อีลิงอ่ะหรือลองถามถามคนจีนเนี่ย
ปี
เขาน่าจะรู้นะอ๋อ อ่าแล้วนี่คืออะไร
อันนี้ก็หงส์หงส์นกนก หงส์นะ ไก่อ่ะไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
应该就是跟那个龙，那不是龙凤配吗？
龙凤อ๋อเหมือนกับนกมังกรกับหงส์
对，是他配那一只看起来像
อ๋อเป็นคู่กันแล้วทำไมไม่มีมังกรมีแต่เต่า
不太像。
เต่าคืออายุยืนนะเปล่า
มังกรมันมัน
长寿
มันก็สัตว์ไว้นี่มันผมว่าไอ้นี่เสนาบดี
แล้วระหว่างสองข้างจะมีประตูอันหนึ่งเขาเรียกว่าจุยเพีย จะเขาเรียกจุยเพียใช่ไหมอ่านว่าจุยเพีย
水币。
จุยปี้สุยปี้กับชุน
哎，对不起，亲那个春银就是欢迎春天，是不是？
อันนี้ก็ภายในบริเวณของ เขาเรียกว่าสวนสาธารณะสำหรับคนจีน คนญี่ปุ่นเข้ามาเสียเงิน คนไทยไม่เสียเงิน คนไต้หวันไม่เสียเงิน
จีนอ่ะอาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนกันนิดหน่อยมันมี อืม ใช่ได้นะคุณว่ามาได้ได้ได้สวน
มันอ่านไปทางไหนอ่ะสามหกหรือหกสาม
ไปสือลิ่ว เจอยัง น่าจะมาทางนี้สามสิบหก เรือนยังก็แบบเหมือนกับอยู่กันแบบด้วยความ
ยั่งยืน
ไม่เออชี หวานหวาน น่าจะเป็นเรือนยังนะ
ก็โอเคไม่มีอะไรเลย
มาเที่ยวบ้านเศรษฐี มีภาพวาดโบราณแต่ว่า มันมันเสียหายไปเยอะละ
มันเก่า มันเก่ามาก
เสียหายเยอะ
แต่ว่าคนเก่าก็ทำไว้สวยมากนะ
แบบนี้นะ ไม่บูรณะ
ยังไม่มาขนาดนี้
ไม่ธรรมดา
อ๋อมีที่มีคนมาเลี้ยงวัวด้วยอ่ะ
มีเต่าด้วย บรรยากาศดี มีน้ำตกภายในบ้าน ลองขึ้นไปบนเต็นท์ดูนะฮะนี่มีโต๊ะด้วยนะโต๊ะให้นั่งทานเหล้าตรงนี้ก็ได้ ชั้นหนึ่ง แล้วก็มีเขาเขางวงช้างเขางวงช้าง
優しさばかり求めなかった。もっと叱って欲しかった。
นี่ก็ไม่รู้อะไร
ตอนนี้ก็คืออยู่ยืนอยู่สวนสาธารณะตรงข้ามกับ หมู่บ้านจีน ที่เราเดินขึ้นไปเมื่อกี้เนี้ย
男に抱かれはしない。
นี่ก็ผ่านมา เป็นวัดนะฮะเป็นวัดพุทธ เป็นวัดพุทธข้างบนมีภาพภาพถ่ายพระพุทธเจ้ากำลังนิพพานกับ
ごめんなさいあなた
พระกำลังสอนศาสนา
別れてゆく
นะ
わ。お酒
มีมีที่นั่งให้เขานั่ง
をついで生きてく夜が
นั่งฟังเทศน์ด้วย โอ้มีมี
一
ภาพประสูติของพระพุทธเจ้าด้วย
番似合う
นะฮะ
私よ。
ส่วนด้านบน
もう一度
จะมีภาพแกะสลัก
女に生まれるならば、綺麗
รถราง บนดินของโอกินาว่านี่นะฮะ ก็ค่อนข้างจะนั่งง่ายเพราะมันมีแค่ไปกับกลับเพราะฉะนั้นมันจะมีหนึ่งกับสองไอ้เบอร์สองสุดสายคือสนามบินเบอร์หนึ่งสุดสายคือ คือปราสาท นะข้างหน้า อ่าตอนนี้เรา เรามาที่ห้างอะไรซิน ซินอะไรห้างซินอะไร ใช่ ซินอะไรนะซินอะไร
โตซิน
ซินโตซินนะ
โตชิน
ซินโตซิน มากินข้าวก่อนมาทานข้าวก่อน อ่ามาถึงห้าง ก็เจี๊ยะเลย